คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาซีรีส์เรื่อง สงครามส่งด่วน ซีรีส์สงครามส่งด่วน Mad Unicorn เราได้เห็นโมเดลธุรกิจไปรับกล่องพัสดุถึงบ้านลูกค้าแล้วจัดส่งด่วนถึงที่ ด้วยราคาส่งเริ่มต้น 25 บาท เนื้อหาในซีรีส์มีฉากหนึ่งที่ตัวละครหลักคือ สันติ CEO ของ Thunder Express ได้พูดคุยกับเซียวยู CEO ของ Thunder Express ว่าจะสามารถตัดราคาบริการส่งด่วนพัสดุ จากเดิมที่ 25 บาท ให้เหลือถูกกว่านี้ได้อีกไหม เพื่อต้องการแย่งส่วนแบ่งตลาดจากบริการขนส่งพัสดุคู่แข่งอย่าง Easy Express ในเรื่อง เซียวยู CFO ของ Thunder Express ได้แย้งกลับมาทันทีว่า การตัดราคาแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ เพราะถึงแม้ว่าเราจะแย่งลูกค้ามาได้ แต่ด้วยค่าบริการที่ถูกมากก็สู้ต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ได้อยู่ดี แล้วทำไมการตัดราคาเพื่อแย่งลูกค้าจากคู่แข่งมาก ถึงเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไป เรามาวิเคราะห์กัน ทำแบบนี้เพื่อดึงให้ลูกค้าอยากมาใช้บริการขนส่งที่ราคาถูกกว่าคู่แข่งที่ค่าส่งเริ่มต้น 25 บาท ด้วยราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งขนาดนี้ ประเด็นคือแล้วในระยะยาวจะคืนทุนหรือไม่ ต้องบอกว่าโจทย์สำคัญของธุรกิจขนส่งพัสดุก็คือ จะทำอย่างไรให้สามารถจัดการพัสดุในโกดังได้ทีละมากๆ เช่นการใช้เครื่องจักรในการขนถ่ายพัสดุได้เต็ม capacity หรือการบริหารงานพนักงานในโกดัง ในการจัดการพัสดุได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำอย่างไร ให้สาขาสามารถรับพัสดุได้มากที่สุด จะทำอย่างไรให้สามารถขนส่งพัสดุได้ทีละมากๆ อย่างเช่น รถบรรทุกที่สามารถขนส่งพัสดุได้เต็มคันรถ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ในซีรีส์สงครามส่งด่วน ที่มีบริษัทขนส่งพัสดุทั้งสองเจ้าที่เป็นคู่ฟัดกัน Thunder Express และ Easy Express ต่างก็เลือกที่จะฟาดฟันกันด้วยราคาที่ถูกมากเพียง 25 บาท เพื่อแย่งตลาดลูกค้ากัน เพื่อให้ได้มาซึ่ง ปริมาณ หรือยอดในการจัดส่งสินค้า ในอีกมุมหนึ่งการลดราคาแบบนี้ ก็เท่ากับว่าเป็นการทำให้ธุรกิจของตัวเองยิ่งขาดทุนหรือยิ่งเผาเงินจนเข้าเนื้อ ถามว่าเพราะอะไร เรื่องนี้อธิบายในมุมของเศรษฐศาสตร์ธุรกิจ คือมีสิ่งที่เรียกว่า Total Cost ATC ATC ในธุรกิจขนส่งอธิบายง่ายๆ คือ ต้นทุนเฉลี่ยต่อการส่งพัสดุ 1 ชิ้นเป็นเท่าไหร่ สมมติว่าบริษัทส่งพัสดุ Thunder มีกำลังการจัดส่งพัสดุสูงสุดที่สามารถรองรับได้ที่ 100,000 ชิ้นต่อวัน หรือก็คือ 3 ล้านชิ้นต่อเดือน สมมติว่า บริษัทมีต้นทุนคงที่หรือก็คือค่าใช้จ่ายที่ขนส่งเท่าไรก็ต้องจ่ายเท่าเดิม เช่น ค่าเช่าโกดัง ค่าใช้จ่ายพนักงานออฟฟิศ ค่าพัฒนาแอปพลิเคชัน ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร รวมแล้วเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 5 ล้านบาทต่อเดือน และบริษัทมีต้นทุนผันแปร หรือต้นทุนที่จะมากจะน้อย ขึ้นอยู่กับปริมาณการจัดส่งเช่น ค่าคอมมิชชั่นพนักงานส่งของที่ได้จากการส่งต่อชิ้นอยู่ที่ 20 บาทต่อชิ้น ถ้าส่งได้ เดือนละ 100 ชิ้นต้นทุนรวมเฉลี่ยต่อชิ้นเท่ากับ 50,020 บาท เดือนละ 1,000 ชิ้นต้นทุนรวมเฉลี่ยต่อชิ้นเท่ากับ 5,020 บาท เดือนละ 10,000 ชิ้นต้นทุนรวมเฉลี่ยต่อชิ้นเท่ากับ 520 บาท เดือนละ 100,000 ชิ้นต้นทุนรวมเฉลี่ยต่อชิ้นเท่ากับ 70 บาท เดือนละ 1 ล้านชิ้นต้นทุนรวมเฉลี่ยต่อชิ้นเท่ากับ 25 บาท เดือนละ 3 ล้านชิ้นต้นทุนรวมเฉลี่ยต่อชิ้นเท่ากับ 21.7 บาท จากตัวอย่างจะเห็นว่า ยิ่งพัสดุจัดส่งน้อยต้นทุนต่อหน่วยทั้งหมดก็จะสูงมากๆ และต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยก็จะน้อยลงเรื่อยๆ ตามปริมาณในการจัดส่ง ยิ่งพัสดุจัดส่งมีมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงแรก แต่จะเริ่มลดลงช้าลงเรื่อยๆ เมื่อปริมาณการผลิต เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ ไปจนถึงระดับหนึ่ง ซึ่ง ATC หรือต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วย ก็จะลดลงเรื่อยๆ จนหยุด และเข้าใกล้จุดต่ำสุดของต้นทุนการผลิต โดยเราก็จะเรียกจุดๆนี้ว่าเป็น minimal tourist cost หรือ MAC ถามว่าจุดไหนคือจุดที่ MAC ต่ำสุด จุด MAC ที่ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยต่ำที่สุดก็คือ การจัดส่งพัสดุให้ได้เต็ม 100%หรือในเคสนี้คือให้ได้ยอดพัสดุเข้าใกล้ 3 ล้านชิ้นต่อเดือนมากที่สุด แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งที่บริษัทจัดส่งพัสดุต้องรับออเดอร์ในการจัดส่งพัสดุมากเกินกำลัง หรือมากกว่า 3 ล้านชิ้นต่อเดือน ต้นทุนของบริษัทจัดส่งพัสดุก็จะเพิ่มขึ้นอีกเพราะจำนวนพนักงานเพิ่มขึ้นอีกกับเพราะทำงานไม่ทันต้องจ้างเพิ่ม รถที่ให้บรรทุกพัสดุสำหรับส่งไม่เพียงพอจนอาจต้องเสียเงินเช่ารถเพิ่มจ้างรถขนส่งเพิ่มจากเดิม โกดังสินค้าและเครื่องจักรที่รับพัสดุเกินกำลังจนจำเป็นต้องลงทุนขยายโกดัง หรือซื้อเครื่องจักรเพิ่มเติม กลับมาที่ในซีรีส์ ในฉากที่พระเอกของเรื่องอย่างคุณสันติพยายามใช้เรื่องสงครามราคามาฟาดฟันคู่แข่ง จากเดิมที่คู่แข่งอย่าง Easy Express ใช้ราคาส่งพัสดุที่ 25 บาท แต่คุณสันติ CEO ของ Thunder เลือกที่จะตัดราคาค่าส่งพัสดุให้เหลือเพียง 19 บาทนั้น จะกระทบอะไรบ้าง อย่างแรกเลยด้วยต้นทุนรวมเฉลี่ยที่ 21.7 บาท ก็จะทำให้ธุรกิจขาดทุนทันที อย่างที่สองนอกจากที่ธุรกิจขาดทุนแล้ว ในมุมมองนักเศรษฐศาสตร์การตัดราคาแบบนี้ไม่ค่อยดีนักในระยะยาว เพราะถึงแม้จะแลกกับส่วนแบ่งตลาดที่มากขึ้น แต่ก็อาจทำให้ปริมาณลูกค้าที่ต้องการขนส่งสินค้า เข้ามามากๆจนเกินกำลังที่จะรับไหว จนทำให้เกิดต้นทุนต่อหน่วยที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จากค่าใช้จ่ายต่างๆ เพิ่มเติมตามตัวอย่างที่คำนวณกันข้างบน ซึ่งปริมาณที่มากเกินกำลัง ก็อาจทำให้บริษัทอาจต้องลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ เช่นเช่าโกดังเพิ่ม ซื้อเครื่องจักรเพิ่ม ซื้อรถบรรทุกเพิ่ม หรือจ้างพนักงานเพิ่มเติม ซึ่งถ้าหากธุรกิจยังไม่สามารถทำกำไรได้ ธุรกิจก็จะต้องไปจัดหาแหล่งเงินทุนเพิ่มเติม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนให้กับพนักงาน และเงินสดในการหมุนเวียนใช้ในธุรกิจ ซึ่งการเลือกใช้วิธีนี้ หากเป็นธุรกิจขนาดเล็ก หรือมีสายป่านไม่ยาวพอ ก็อาจจะทำให้การเงินของบริษัทนั้นขาดสภาพคล่อง และถ้าไม่มีลูกค้าเข้ามาหรือบริษัทไม่สามารถเก็บรายได้ที่เป็นเงินสด เข้ามาหมุนเวียนในธุรกิจได้ทันเวลา ก็อาจทำให้ธุรกิจต้องปิดตัวลงเนื่องจากสงครามราคาไปนั่นเอง